สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายในชีวิตประจำวันในด้านของครอบครัวไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะเรียนกฎหมายชีวิตประจำวันในด้านชุมชนกันบ้างนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะเด็กๆค่ะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับในชุมชนนะคะ อย่างเช่น กฎหมายจราจรนะคะ เป็นกฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันก็คือพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ การประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้นะคะ ก็เพื่อลดอุบัติเหตุนะคะ จากการใช้รถใช้ถนนอันเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อชีวิตนะคะ รวมไปถึงทรัพย์สินด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ เราไปดูตัวอย่างนะคะ กฎหมายจราจรที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามนะคะ ก็คือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ จะต้องสวมหมวกนิรภัยนะคะ ส่วนผู้ที่ขับรถยนต์เนี่ยต้องคาดเข็มขัดนิรภัยขณะขับรถนะคะ ต่อไปค่ะ แล้วก็ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์นะคะ จะต้องอ่าไม่มึนเมานะคะ หรือมีประมาณแอลกอฮอล์นะคะ ในร่างกายเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะต่อไปค่ะ ผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามสัญญาณไฟนะคะ จราจรและเครื่องหมายจราจรอย่างเคร่งครัด ถ้าเห็นสัญญาณไฟแดงเนี่ยก็ควรหยุดรถหลังเส้นให้รถหยุดนะคะ ต่อไปค่ะ ผู้ขับขี่เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ไม่ให้รถชนหรือโดนคนนะคะ แล้วก็ต้องให้สัญญาณเตือนคนเดินเท้าให้รู้ตัวด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องไม่ใช้โทรศัพท์นะคะ เคลื่อนที่ขณะขับรถ แล้วก็ไม่ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ นี่คือตัวอย่างของการใช้กฎหมายจราจรที่ทุกคนจะต้องปฏิบัตินะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูกฎหมายในชุมชนอีกกฎหมายหนึ่งนะคะ ที่เป็นปัญหาต่อสังคมมากเลยนะคะ ก็คือกฎหมายยาเสพติดให้โทษค่ะ ยาเสพติดให้โทษนะคะ ก็หมายถึงสารใดๆที่บุคคลเนี่ยนำเข้าสู่ร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะรับประทานดมสูบฉีดหรือประการใดใดๆก็แล้วแต่เนี่ยทำให้เกิดผลร้ายต่อร่างกายรวมไปถึงจิตใจเนี่ย เช่นมีความต้องการที่จะเสพตลอดเวลาต้องเพิ่มขนาดการเสพนะคะ สุขภาพโดยทั่วไปเนี่ยก็ทรุดโทรม แล้วก็ตกอยู่ในสภาพที่จำเป็นต้องพึ่งพายาเสพติดให้โทษนั้นตลอดไปนะคะ นี่คือพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ เด็กๆทราบหรือไม่คะว่าประเภทของยาเสพติดเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภท อย่าเพิ่งดูบนสไลด์นะคะเด็กๆคะ อ่ะ แบ่งออกเป็นทั้งหมดนะคะ ห้าประเภทด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ เป็นยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงที่สำคัญนะ เช่น เฮโรอีน เอ็ม แอมเฟตามีนนะคะต่อไปค่ะประเภทที่สองนะคะเป็นยาเสพติดให้โทษทั่วไปที่สำคัญนะคะเช่นโคเดอีนนะคะโคคาอีนมอร์ฟีนนะคะรวมไปถึงฝิ่นยาด้วยนะคะต่อไปเราไปดูประเภทที่สามกันบ้างนะคะประเภทที่สามนะคะเป็นยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะนะคะเป็นต้นตำรับยานะคะแล้วก็มียาเสพติดให้โทษประเภทที่สองผสมอยู่นะคะเช่นยาน้ำแก้ไอผสมโคเดอีนนะคะต่อไปไปดูประเภทที่สี่บ้างนะคะประเภทที่สี่นะคะเป็นสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือประเภทสองนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูประเภทยาเสพติดประเภทสุดท้ายกันนะคะก็คือประเภทที่ห้านะคะเป็นยาเสพติดให้โทษที่ไม่เข้าอยู่ในประเภทที่หนึ่งถึงประเภทที่สี่นะคะเช่นกัญชาหรือพืชกระท่อมนั่นเองนะคะเด็กๆคะ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้จำหน่ายผู้เสพหรือผู้ที่มีไว้ในครอบครองนะคะก็จะต้องได้รับโทษตามกฎหมายที่กำหนดนะคะเช่นจำคุกนะคะหรือปรับจับนะคะรวมไปถึงประหารชีวิตนะคะเด็กๆคะ ประโยชน์ของการ ปฏิบัติตนตามกฎหมายนะคะเด็กๆค่ะก็คือทำให้สังคมสงบสุขและปลอดภัยไม่มีโจรผู้ร้ายนะคะคนในชาติเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขแล้วก็ช่วยเสริมสร้างระเบียบวินัยให้กับคนในสังคมนะคะทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยสะอาดปราศจาก สิ่งที่ไม่ดีนะคะไม่มีการเอารัดเอาเปรียบของคนในสังคมเพราะกฎหมายเนี่ยจะเป็นกฎกติกานะคะเพื่อควบคุมสมาชิกของคนในสังคมนะคะแล้วก็ ประชาชนเนี่ยมีสิทธิและเสรีภาพนะคะที่จะทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่จะต้องอยู่ภายใต้ของกฎหมายนะคะแล้วก็ทำให้การบริหารประเทศเนี่ยเป็นไปอย่าง เรียบร้อยนะคะนี่คือประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามกฎหมายนะคะแล้วก็กฎหมายเนี่ยเป็นข้อบังคับที่ทุกคนเนี่ยในสังคมจะต้องปฏิบัติตามนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและทำให้สังคมเนี่ยเกิดความสงบสุขนะคะการปฏิบัติตนตามกฎหมายจึงเป็นหน้าที่ของทุกคนนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบแล้วหรือยังคะครูฝนเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพร้อมจะทำแบบฝึกหัดแล้วเนาะะเราไปดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งกันเลยค่ะแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะโจทย์ถามว่ากฎหมายมีความสำคัญอย่างไร หนึ่ง ช่วยให้ตำรวจมีงานทำมากขึ้น สอง ช่วยให้สังคมสงบสุขมีความเป็นระเบียบ สาม ช่วยให้สะดวกในการลงโทษผู้กระทำผิด สี่ ช่วยให้รัฐมีรายได้จากค่าปรับของผู้กระทำความผิด ง่ายมากใช่ไหมคะเด็กๆคะดูครูฝนนับหนึ่งถึงห้านะคะแล้วมาฟังครูฝนเฉลยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฉลยข้อที่หนึ่งคือ ข้อที่สองนั่นเองค่ะ เพราะกฎหมายนะคะเป็นข้อบังคับที่ทุกคนในสังคมต้องปฏิบัติตามเพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นนี่คือความสำคัญของกฎหมายนะคะ มีใครตอบถูกบ้างคะเด็กๆคะอ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สองกันบ้างนะคะ ข้อที่สองโจทย์ถามว่าการไม่ข้ามถนนตรงทางม้าลายเนี่ยเป็นการทำผิดกฎหมายใดนะคะ หนึ่ง กฎหมายขนส่งทางบก สอง กฎหมายจราจร สาม กฎหมายอาญา สี่ กฎหมายแพ่ง เมื่อสักครู่นี้เราเพิ่งจะเรียนกันไปเองนะคะเด็กๆค่ะอ่ะเดี๋ยวครูฝนจะนับหนึ่งถึงห้าแล้วไปฟังครูฝนเฉลยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆพร้อมที่จะไปดูเฉลยแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เฉลยข้อที่สองก็คือข้อที่สองนั่นเองนะคะ เพราะกฎหมายจราจรเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนนะคะอ่ะต่อไปเราไปดูข้อที่สามกันบ้างค่ะ ข้อที่สามนะคะ กฎหมายจราจรฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย มีบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมอย่างไร อันนี้เป็นความรู้รอบตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะเป็นข้อไหนนะคะ ข้อที่หนึ่งเมาห้ามขับ สอง ห้ามขับรถแซงซ้าย สาม ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ห้ามขับรถนะคะอ่ะห้ามใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถ อันนี้คือข้อที่สี่นะคะ เด็กๆคิดว่าข้อที่สามนี้จะตอบข้อไหน เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วมาฟังครูฝนเฉลยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะเราไปดูเฉลยข้อที่สามกันเลย เฉลยข้อที่สามก็คือห้ามใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถนั่นเองนะคะ เพิ่งประกาศใช้เพิ่มเติมเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ อันนี้คือความรู้รอบตัวนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูข้อที่สี่กันบ้างนะคะ อันนี้เรา ย้อนกลับไปนะคะในคลิปวิดีโอที่แล้วนิดนึงนะคะะเมื่ออายุครบเจ็ดปีบริบูรณ์นักเรียนต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างไรนะคะ หนึ่ง เสียภาษีบำรุงท้องที่ สอง ใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง สาม ขึ้นทะเบียนทหารกองเกิน สี่ ทำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ถ้าคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เด็กๆได้ทำความเข้าใจในเนื้อหาบทเรียนเนี่ยเด็กก็จะสามารถตอบข้อที่สี่นี้ได้นะคะอ่ะดูครูฝนจะนับหนึ่งถึงห้านะคะ แล้วไปฟังครูฝนเฉลยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราไปดูเฉลยข้อที่สี่กันค่ะ เฉลยข้อที่สี่ก็คือข้อที่สี่นั่นเองนะคะ เมื่ออายุครบเจ็ดปีบริบูรณ์แล้วเนี่ยสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ก็คือทำบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่ห้านะคะ ข้อ สุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนขาข้อที่ห้าโจทย์ถามว่าทะเบียนราษฎรมีอ่ะทะเบียนราษฎรนะคะมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่งกำหนดอาชีพให้ประชากรทำง่ายขึ้น สอง เป็นข้อมูลไว้สำหรับอพยพประชาชน สาม เป็นฐานข้อมูลให้กับหน่วยงานราชการ สี่ ทำให้ทราบข้อมูลแต่ละวันว่าประชากรทำอะไร อ่ะข้อนี้ก็ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวครูฝนนับหนึ่งถึงห้าแล้วไปฟังครูฝนเฉลยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าไปดูเฉลยข้อที่ห้ากันเลยค่ะ เฉลยข้อที่ห้าก็คือข้อที่สามนะคะ เพราะทำให้ทราบจำนวนประชากรในแต่ละพื้นที่เพื่อใช้ในการวางแผนพัฒนาพื้นที่ต่อไปนะคะอ่าและแล้วเราก็ทำแบบฝึกหัดครบทั้งห้าข้อแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะครูฝนขอฝากใบงานนะคะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะเรื่องกฎหมายในชุมชนเนาะสำหรับใบงานที่แล้วนะคะเดี๋ยวเด็กๆเอามาส่งครูฝนด้วยเนาะสำหรับใบงานนี้นะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชุมชนนะคะมาหนึ่งเรื่องที่ตนเองสนใจนะคะพร้อมกับบันทึกลงในแผนภาพความคิดนะคะนี่คือแผนภาพความคิดนะคะ อ่าง่ายมากไม่ยากเลยนะคะค่ะนอกจากครูฝนจะฝากใบงานไปแล้วนะคะก็อยากจะฝากให้เด็กๆเนี่ยกลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราเรียนกันมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะแล้วเจอกันในวันที่เราเจอกันในชั่วโมงเรียนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนลาไปก่อนนะคะเจอกันค่ะเด็กๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย